นอนจอบพอพูดไว้ส่งใส่อายให้แล้วก็ยิ้มก่อนส่งใส่อายให้แล้วก็ยิ้มก่อนเอาน้องที่ลิ้นเห็นหน้าว่าดินก็ยังเห็นทุกเมื่อน้องเห็นบ่จะเป็นมาย่อดอกคนคือน้องเห็นไปจ้องผู้สาวห้องมันไห้เห็นไปจ้องผู้สาวห้องมันไห้หันละน้องสาวได้สงสัยได้เที่ยวมาเห็นไม่น่าสิมาขอทิ้งให้เห็นไม่น่าสิมาขอทิ้งให้ดอกมาไหนว่ายิ้มแทงใจผู้เดียวมาที่เดียวมาเห็นหน้าของตีจะเคยที่นอนที่เราเนื้อเด็กน้อยมันจะคอยตีกวงเด็กน้อยมันจะคอยตีกวงที่หวานชอบลงกล่อมน้องลำไยกินยาจะยิ้มให้ใครอย่าได้มาฟังเป็นเลยหัวมาคุ้มคำยอมเกยจะเด็กใจเธอไม่หงเอ่ยตั้งตามาให้น้องเอาของฝากเบามาเห็นน้องเอาของฝากเบาน้องมาขอเราไปกินให้บ่เอามาคุกเข่ากราบลงสาบานต่อหน้าของสาสาบานต่อโอที่ตายว่าเจ้าพ่อจะมีหักพอเราบ่ว่าเคยจ้างเคยเป็นสักเกคุณเพียงน้องสาวเพียว่าอยากกล้าสาบานต่อหน้าให้ฟังคำสัญญาให้มาบานรวมขอพ่อแม้นอยากจะมาร่วมทางเพื่อนั้นจะตั้งใจความหาสลีเป็นเหตุตายห้องจากกวางกันที่ได้เห็นกินน้อยเอ้ยน้อยน้อยกิ้งกิ้งน้อยกิ้งกิ้งนั่นก็มีสากิ้งกิ้งสิ่งของหวานก่อนนั้นก็ยังอะไรยังอะไรก็ยังอะไรยังได้ยังอะไรยังอะไร อยู่เดียวเดี่ยวโดดมานานหลายปีตั้งแต่วันนี้นี้ได้มีรักไปทิ้งความเศร้าความเหงาให้อาลัยเหมือนหนักทิ้งแทนใจอยู่ทุกวันเรื่อยมา ว่าจะลืมลืมเขาให้ได้หนอใจผ่านเลยไปตามกาลเวลา เคยบรรเทาก็บ้างให้สร้างสาแต่แล้วมันโลกยาเมื่อมาเจอหน้า สมรา เวทนา ฟังคู่แล้วมาฟังเอาฟังลูกศิษย์แล้วมาฟังคู่เด้อบัดนี้พี่น้อง แม่น้องสาวหันมามองสายตาจ้องสปีดแต่มองมันมันยิ้มให้พี่ความก็หลังสังอ่อนเมื่อนี้ความหลังเป็นเมื่อสองปันพี่น้องฟ้าแฝดเดียวกันปันพี่น้องฟ้าแฝดเดียวกันไว้ใจมาหยิบเหยียดให้มาฟื้น ใจฝืนเหลือได้เป็นปวดแสบแสบเหมือนเป็นตัวผู้ก็แท้แฟนเก่าที่เขาจากไป จะให้ลืมลืมเขาได้อย่างไรเห็นต้องตาแล้วไงไม่ไหวบาดใจทันทีหากเธอนี้เมตตาคนที่โบกตรง ช่วยประพรมพยาบาพี่หน่อยเสียดูแลแผลใจแต่ยารักษาอย่างนี้โรคหัวใจช้ำที่นี้คงห้ามจากไปได้โห ขอบคุณบ้านหักผู้ชิ้นจังขอบคุณน้องสเกียรติเด้อ แม่น้องสาว
โอ้ยบอกแล้วว่าอย่าจับมือมันพี่น้อง เอาเพลงเก่ากันสัก ชาติไทยน้อง โอ้ยน้องตื่นเต้นหลายพี่น้องเคยแต่มาสอนเด็กน้อยว่าคิดว่าจะได้มาร้องเพลงทั้งเวทีใหญ่ๆแบบจังสี่มันก็สั้นละเนาะ
สู้ๆครับพี่น้องครับ สวัสดีบอสพี่โตเกียวมิวสิกน้องซีแกรมน้องลีโอคุณชินจังครับ สวัสดีครับ ป้า บอส
อะไรครับ
อาบน้ำมามันเปลี่ยนจังไหน
เมื่อไหร่ไข่ย่อย อันเพิ่นเปิดร้านขายไฟบ่บุกระเบียบนี่ก็ได้
เป็นยังก็วางสั่น
ซองคักซองแน่
โอ้ยานหนาพยาบาลของงามแมนครับ
แม่นบอ ระบบไฟแสงสีเสียงจัดเต็ม
ครับ
วันนี้ก็มาสมีแหละพี่น้องบ่มาหลายเพราะว่ายินข่าวว่าโชว์เพิ่นหลายแห้ง
ครับปีนี้พี่น้องเต็มอิ่มแน่นอนครับบอสบิ๊กครับ
เป็นจังใดก่อนที่ที่เขาบอกกันไปหลังเวทีว่าใดนั่น วางได้ก่อน
โอ้เขาบอกกันไปหลังเวทีนั่นแม่คำตอบว่าจังใดก่อน
โอ้มาสิซื้อตัวพิธีกรระเบียบไปอยู่โตเกียวพอ
อีเนี่ย
ระเบียบให้คือจักบาท
ระเบียบจังหวะจะเว้า
ให้คือจักบาทมาไหม
เว้าหน่อยๆเข้มๆอย่าบอกดังเขาสิได้ยิน
เจ้ไปให้สามเท่าเลย
ให้สามเท่า
อืม
อยู่นี่ตีสองร้อยสี่สิบ
เอามาให้หน่อยให้สองร้อยสี่สิบ
เอาเพิ่นเลี้ยงดีอยู่กับซ้ำนี่ละ
ขนาดให้สองร้อยสี่สิบซ้ำนี่ส่วนจะได้แปดร้อยสิบซ้ำหมูเด้งคนดี
เฮ้ย จะฟังกันไหมเนอกแต่ละเนาะ
แต่ป่านนี้แม่พวกก็จมอยู่
จงมา
พิธีกรกินหลายให้
บ่หลายดอกตามเพียเดียว
อ้างว่าพี่อ้างว่าพิธีกรมีอภิสิทธิ์กินหลายกว่าหมู่
อันตะวันขออนุญาตพี่น้องเจบาทก็เด้อบอสดีครับ
ครับผม
ตอนนี้ทั้งด้านหน้าของงานตอนนี้คือพี่น้องเขาอีกบ่ได้ตอนนี้ข้างในบ่มีที่รองรับเลยพี่น้องขอประทานอภัยหลายๆนะครับ
แม่นบ่ครับ
ตอนนี้พี่น้องอีกบ่ต่ำกว่าสี่หรือห้าร้อยคนที่รอเข้าแถวซื้อบัตรอยู่ตอนนี้นะครับ
เอาจังสี่ง่อยข้อกันก็ได้ครับพี่น้องเขาคนบ้านเดียวกันเขาฮักกันง่อยข้อเบิ่งก็ได้
ครับลำบากใจน้ำอีดอกแต่ว่าล่างลงงานผมอีกแน่เด้อแม่ติ๋มผมอีกแน่ขยายออกไปอีกถ้าพูดไปอีกพื้นที่นะครับ
นะ ปีนาครับผม
ปีหน้าเนาะ
อ่ะส่งขออนุญาตส่งต่อให้กับทีมงานระเบียบวัฒนศิลป์นะครับ
ครับ
วันนี้ทีมงานโตเกียวมิวสิกขอกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
เสียงปรบมือกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับพี่น้องครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับลองผิดพลาดประการใดกับขออภัยหลายๆด้วย
ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณผู้ชินจังขอบคุณน้องนีโอขอบคุณน้องซีแกรมด้วยนะครับเอาไปพบพ่อกันในโอกาสต่อไปนะฮะช่วงนี้เพื่อเป็นการ